ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยประจำวันที่ 5 นะครับ ในชุดที่ 1ฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่น 3 และ 4 นะครับ เจาะก็จะมี 3 6 3 7 3 8 3 0ขอไปครับ 3 6 3 7 3 9 3 0 3 1 นะครับ 4 6 4 7 4 9 4 0 แล้วก็ 41 นะครับ ส่วนชุดที่ 2 ก็จะเป็นฮานอย คู่มิตรนะครับ ก็จะเด่น 1 นะครับ เจาะก็จะมี 1 0 1 1 1 2 1 5 แล้วก็ 16 นะครับ <coughs> นะครับเรามาดูผลของวันที่ 4 กันบ้างนะครับ วันที่ 4ฮานอยมัดรวมเด่น 8 กับ 9 นะครับ ผมเน้น 82 83 89 80 นะครับ 92 93 นะครับ 99 แล้วก็ 90 นะครับ ก็ปรากฏว่าเสียดายนะครับ 9 ก็มาอยู่นะครับ แต่ว่าที่ 9 8 ก็มานะครับ 8 ก็มานะครับ แต่ก็เสียดายนะครับที่ 84 ตัวนี้มาออก 848 นะครับมาอยู่ข้างหน้า และตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับ แต่อยู่ในตัวเจาะก็เป็น94นะครับ ออก 49 ปกตินะครับ ก็เสียดายเลยนะครับ และฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็เด่น2 2มีนะครับ แต่ว่า ไม่อยู่ในตัวเจาะเลยนะครับ โดน 2 1 มา 2 ครั้งเลยนะครับ โอ้โห เมื่อวันที่ 3 ก็ 12 นะครับ ตัวนี้มุมผมเลยนะครับ 12 ของวันที่ 3 เดือน 8 นะครับ ก็ตรงรู้สึกว่าวันเสาร์นะครับ 12 ตัวนี้ตัวเด่นของผมนะครับ แต่ว่าเขาไม่ออกให้นะวันที่ไม่ออกให้ครับที่ 1เด่น 1เขาไม่ออกให้นะครับ โอ้โหแต่มาวันนี้ครับ อย่างสั้นอัดมาเลยนะครับ 16 นี่ก็ มาอยู่นะครับ 12 21 นะครับโอ้มา 2 ที่นะครับ ก็วันนี้ก็2มาอยู่แต่ว่าไม่เข้าตัวเจาะนะครับยังไงก็ต้องมาเราลุ้นกันพรุ่งนี้ต่อนะครับ เอาละครับก็ช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมก็จะมาเน้นให้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี 36 37 นะครับ 30 แล้วก็33 31 นะครับ 46 กับ 47 นะครับ 40 กับ 41 นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่น 1011 นะครับ แล้วก็ 1516 นะครับ ก็ยังไงก็อย่าใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับ ใช้สติเพื่อจะได้มีสตางค์นะครับ สวัสดีครับ